สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัสคนเดิมครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2568 ครับ มื้อนี้ครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมเนาะ เป็นของแม่กทมนะครับ งวดที่แล้วแม่กทมให้มาครับ แม่กทมให้มา 9 กับ 0 นะครับ หลักหน่วยล่างครับผมเนาะ แม่กทม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับผม เดี๋ยวพา FC ทางช่องมาดูของแม่กทมนะครับ นี่ครับ หลักหน่วยล่างครับ 9 กับ 0 นะครับ ส่งมาวันที่ 8 กุมภาพันธ์นะครับ นี่ครับ หลักหน่วยล่าง สูตรนี้งวดที่แล้วได้ 1 กับ 2 เข้ามาแล้ว 15 งวดครับ งวดนี้งวดที่ 16 ครับผมเนาะ นี่ครับ ให้ 9 กับ 0 ครับ เข้าที่ 0 นะครับ เลขออก 50 ครับ งวดก่อนครับ นี่ครับ ให้มา 1 กับ 2 ครับ เลขออก 51 นะครับ ก็ถือว่าหลักหน่วยล่างของแม่กทม ก็ถือว่าน่าติดตามอยู่ครับผมเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามเด้อครับผม กดไลค์กดแชร์นะครับ ก่อนอื่นครับ พา FC ทางช่องครับผมเนาะ มาดูแนวทางของผมก่อนนะครับ เพราะว่าผมลงคลิปไปทางช่องพหัสชาแนลครับผมเนาะ แต่ว่าคลิปนี้ครับผมอยากนำเสนอตัวเลขผมทางช่องพหัสคนเดิมนะครับ งวดที่แล้วนะครับ ผมให้ 50 บนนะครับ ออก 50 ล่างครับ แล้วก็ล่างครับผมเนาะ ล่างหลักหน่วยล่างครับ 6 กับ 7 หลัก 10 7 9 0 มาที่ 0 นะครับ เลขออก 50 ครับผมเนาะ 0 มาหลักหน่วยครับ แล้วก็งวดที่แล้วครับ ชุดสรุปบนล่างของผมครับผมเนาะ นี่ครับ บน 450 เม็ดเดียว ล่าง 96 ครับ งวดนี้ งวดนี้ หลัก 10 บนครับ ของผมครับ 2 กับ 3 ครับ หลักหน่วยบนครับ 6 7 8 นะครับผมเนาะ บนเด่นที่ 3 ครับ 36 37 38 นะครับ ชุดรองครับ 26 27 28 นะครับ นี่ครับ แต่ว่าผมให้แค่ 3 คู่ครับผมเนาะ ให้แค่ 3 คู่ครับ 36 37 38 เน้นที่ 37 บนนะครับ ส่วนล่างครับ ส่วนล่าง หลัก 10 ล่างครับ 912 ครับ หลักหน่วยล่างครับ 3 กับ 4 ครับ ล่างครับ เด่นที่ 2 ครับ จับคู่ครับ 23 24 ครับ เน้นที่ 24 ล่างนะครับ แต่ว่าผมอยากให้ FC ทางช่องครับผมเนาะ ให้ซื้อบน นี่ครับ3คู่นี้กันล่างมาหน่อยนะครับแล้วก็ซื้อล่างนะครับกันบนมาหน่อยนะครับผมเนาะเพราะว่าเลขมีแค่5คู่เองครับ มากกัดตามครับผมเนาะว่ามากกับพันใดครับทุกอย่างเป็นแค่แนวทางครับผม ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางนะครับ มาย้ำกับ FC ทางช่องครับผมเนาะมาย้ำกับ FC ทางช่องก่อนแป๊บหนึ่งของ FC โคราชครับผมเนาะพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะลงให้ไม่เกินเที่ยงครับผมเนาะเพราะว่าคืนนี้ครับผมเดี๋ยวผมโทรไปหาเพื่อนครับผมเนาะ คืนนี้เดี๋ยวโทรหา FC โคราชนะครับหลัก ไม่ใช่วิ่งบนตัวเดียวครับเข้ามาแล้ว11งวดงวดที่แล้วให้0มา ลงล่างครับผมเนาะไม่เข้าครับนี่ครับ ก็ถือว่า เดินดีครับผมเนาะเดินดีอยู่ครับ ของ FC โคราชนะครับ FC โคราช เพิ่นเห็นล่างมากกว่าครับผมเนาะให้ล่างมาที่ ให้ล่างมา เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ9498นะครับให้ล่างมา9498ครับผมเนาะนี่ครับ วิ่งบนตัวเดียว ก็ถือว่า แม่นอยู่ครับผมเนาะเพราะว่าวิ่งบนตัวเดียวนี่ เขามา11งวดติดต่อกันแต่ว่างวดที่12 0ลงล่างครับ งวดที่แล้วจับคู่ให้5005นะครับเม็ดเดียวครับ แล้วก็วิ่ง ล่างตัวเดียว สูตรเก่าได้4นะครับสูตรใหม่ได้8นะครับผมเนาะนี่ครับ จับคู่ให้9498ล่างครับ เน้นที่98ล่างนะครับแต่ว่าเมื่ออื่นครับผมเนาะเพิ่นจะให้วิ่งบนตัวเดียวพร้อม จับคู่ชุดบนให้นะครับ โอเคครับผมเนาะ เดี๋ยวพา FC ทางช่องครับผม มาแนวทางของแม่กทมครับ แม่กทม หลักหน่วยล่างครับหลักหน่วยล่าง นี่ครับ งวดที่แล้ว9กับ0ครับหลักหน่วยล่างครับ งวดนี้ครับงวดนี้ หลักหน่วยล่างครับ1กับ2ครับนี่ครับมาแล้วหลักหน่วยล่าง เข้ามาแล้ว16งวดค่ะ นี่ครับ1กับ2นะครับหลักหน่วยล่างของแม่กทมนะครับ หลักหน่วยล่างของแม่กทม แม่กทมครับ แม่กทม หลักหน่วยล่างครับ หลักหน่วยล่างครับ แม่ว่าครับผมเนาะสูตรนี้เข้ามาแล้ว16งวดนะครับงวดนี้ได้1กับ2ครับได้1กับ2ครับ หลักหน่วยล่าง1กับ2นะครับ ลงวันที่ 1/3/68 ครับ ของแม่กทมนะครับ มาแคปหน้าจอครับผมเนาะหลักหน่วยล่างของแม่กทมนะครับแคปหน้าจอนะครับผม นี่ครับ แล้วก็มี FC ทางช่องครับผมเนาะถามมาว่าพหัสทำไมไม่เห็นของแม่สระบุรีเลยทั้งที่ผมลงคลิปไปแล้วนะครับผมเนาะหลังเลขออก1วันครับลงคลิปของแม่สระบุรีไปครับ นี่ครับ งวดที่แล้วครับแม่สระบุรีให้เน้นที่5005แล้วก็9559นะครับ ล่างครับเลขออกล่าง50ครับ งวดนี้ครับของแม่สระบุรีครับบนครับเด่นที่7กับ4ครับจับคู่ครับ71 76 41 46หลัก10ล่าง1กับ2หลักหน่วยล่าง2 4 6 7เด่นล่างตัวเดียวได้7นะครับจับคู่ครับ17 71 27 72ครับเนาะเพราะว่าหลัก10ล่างครับผมเนาะของแม่สระบุรีนะครับสามารถมาหลักหน่วยได้นะครับนี่ครับ แคปหน้าจอครับผม โอเคครับผมเนาะ โอเคนะครับ กับสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับผมเนาะถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม